เรื่องราวของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่วันเปิดภาคเรียน จะให้เด็กนักเรียนเป็นคนเลือกโต๊ะเรียนด้วยตัวเอง โชคร้ายของนักเรียนชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่านิว เขากลับได้โต๊ะที่เคยมีเจ้าของมาก่อน จึงทำให้เขาได้เจอกับดวงวิญญาณที่มาตามหลอกหลอน และหาว่าเขานั้นนั่งทับที่ จนต้องการจะเอาชีวิตของนิวไปอยู่ด้วย สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์บันทึกกรรมในตอนโต๊ะเรียนอาถรรพ์เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการหยิบยกเนื้อหาสำคัญของทางซีรีส์มาสปอยให้ทุกคนได้รับฟังอย่างเข้าใจง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทาง YouTube ช่อง 3 Thailand หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ซึ่งในตอนนี้จะเป็นตอนที่ค่อนข้างเก่านะครับผม ภาพมันจะค่อนข้างเบลอนิดนึง แนะนำให้เน้นที่การฟังกันแล้วกันนะครับ เรื่องราวบันทึกกรรมในตอนโต๊ะเรียนอาถรรพ์เปิดเรื่องมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ในห้องเรียนชั้นม.4 ขณะที่อาจารย์กำลังสอนอยู่ จู่ๆก็มีเสียงเคาะโต๊ะดังมาจากทางด้านหลังห้อง แต่เมื่ออาจารย์นั้นหันมาดู กลับไม่ใช่เสียงเคาะโต๊ะ แต่เป็นเสียงของเด็กนักเรียนชายคนหนึ่งที่กำลังเอาศีรษะของตัวเองเขกกับโต๊ะอยู่ ซึ่งอาจารย์นั้นก็บอกว่านักเรียนนั้นทำอะไร แต่เมื่อเด็กนักเรียนคนนี้นั้นเงยหน้าขึ้นมา หน้าของเขานั้นก็เต็มไปด้วยเลือด และก็ตะโกนใส่หน้าของอาจารย์ จึงทำให้เด็กนักเรียนทุกคนนั้นตกใจเป็นอย่างมาก และรีบวิ่งหนีออกไป ซึ่งเลือดของเด็กคนนี้ก็ไหลลงสู่โต๊ะเรียนที่เขานั้นนั่งอยู่ ซึ่งมีคำว่า I love you ที่ถูกสลักเอาไว้ และเรื่องราวก็ตัดมาในวันเปิดภาคเรียนใหม่ นักเรียนชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่านิว เขาได้มาที่นี่เป็นวันแรก และได้โทรบอกพ่อเขาว่าไม่ต้องเป็นห่วง เขาจะตั้งใจเรียน ขณะนั้นเพื่อนสนิทของเขาที่มีชื่อว่าเติ้ลก็ได้เดินมาแซวนิวและบอกว่าโตขนาดนี้แล้วยังโทรรายงานพ่ออยู่ได้ โชคดีนะ ที่เราสอบเข้าโรงเรียนเดียวกันได้ ถ้าเกิดว่ามีใครมารังแกนิวให้บอกเขาได้เลย หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ไปเข้าเรียน แต่พวกเขานั้นกลับมาสาย ซึ่งอาจารย์ก็บอกไปว่าให้ทั้งคู่นั้นแต่งตัวให้เรียบร้อย แล้วก็ไปยืนต่อแถวกับเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้เป็นวันเปิดภาคเรียนวันแรก และนักเรียนม.4 ทุกคนที่เข้ามาใหม่ คุณครูนั้นจะให้เลือกที่นั่งเอง ซึ่งตัวของเติ้ลก็บอกกับครูไปว่า แต่นิวเพื่อนของเขาคงจะนั่งยากหน่อย เพราะว่านิวนั้นเป็นริดสีดวง ซึ่งก็ทำให้ทุกคนนั้นถึงกับขำ โรงเรียนนี้เด็กใหม่ทุกคนจะต้องไปเลือกที่นั่งกันเอาเอง และพิธีของโรงเรียนนี้ก็คือ ให้ทุกคนนั้นไปยกโต๊ะเรียนเข้ามาเรียนด้วยตัวเอง ซึ่งเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่มีชื่อพลอย เธอก็ถามอาจารย์ไปว่า แล้วโต๊ะนั้นอยู่ที่ไหน อาจารย์จึงบอกว่าอยู่ในห้องเก็บของ และให้ทุกคนนั้นแยกย้ายกันไปยก ซึ่งก่อนที่นิวแล้วก็เติ้ลกำลังจะเดินออกไป เติ้ลก็บอกว่าพลอยนั้นสวยมากๆแต่นิวก็บอกว่าเขาเนี่ยเห็นก่อนนะทั้งสองคนจึงรีบวิ่งไปเพื่อจะแย่งไปจีบพลอยหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่นอกอาคารตรงที่โต๊ะเรียนนั้นถูกวางกองๆกันเอาไว้ซึ่งขณะที่พลอยกำลังจะเลือกโต๊ะเรียนของเธออยู่เติ้ลเขาก็ปีนขึ้นไปด้านบนและอาสาจะยกให้กับพลอยแต่ว่านิวเขาก็บอกกับพลอยไปว่าถ้าพลอยต้องการโต๊ะตัวนี้เดี๋ยวเขายกให้ก็ได้ซึ่งพลอยก็ขอบคุณนิวไปแต่เติ้ลก็ขัดขวางนิวด้วยการบอกว่าให้นิวมาช่วยเขายกโต๊ะตัวนี้หน่อยพลอยจึงบอกว่าไม่เป็นไรหรอกนิวเดี๋ยวเธอยกไปเองก็ได้ให้นิวไปช่วยเติ้ลเถอะหลังจากที่พลอยนั้นยกโต๊ะไปเติ้ลจึงบอกกับนิวไปว่างานนี้จะฉายเดี่ยวเลยนะเพื่อนซึ่งนิวเขาก็หันไปเห็นโต๊ะเรียนตัวหนึ่งที่มีคำสลักว่า I love you เขาจะบอกว่าเดี๋ยวเขาเลือกโต๊ะเรียนตัวนี้แหละเพราะว่าเขากำลัง in love อยู่และเขาก็ยกโต๊ะเรียนตัวนั้นเข้าไปเรียนในห้องเรียนซึ่งทั้งสองคนก็เลือกนั่งอยู่หลังห้องเติ้ลจึงแกล้งนิวไปว่าระวังนะไอ้โต๊ะตัวนี้มันอาจจะเป็นโต๊ะเรียนผีสิงก็ได้และจู่ๆตัวของนิวเขาก็เกิดอาการชักขึ้นแล้วก็ล้มตกเก้าอี้ไปซึ่งก็ทำให้ทุกคนในห้องนั้นตกใจเป็นอย่างมากเมื่อเติ้ลนั้นถามว่านิวนั้นเป็นอะไร จู่ๆนิวก็พูดเสียงแข็งออกมาเหมือนไม่ใช่เขาและชี้หน้าไปที่เติ้ลแล้วบอกว่ามึงลบหลู่กูซึ่งก็ทำให้เติ้ลนั้นตกใจเป็นอย่างมากแต่สุดท้ายนิวก็มาเฉลยว่าเขานั้นเพียงแค่แกล้งเติ้ลเท่านั้นเรื่องราวตัดมาในตอนที่อาจารย์นั้นกำลังสอนซึ่งอาจารย์ก็เอาข่าวดีมาบอกกับนักเรียนในห้องว่าปีนี้ทางโรงเรียนได้คัดเลือกให้ห้องเราได้แสดงละครเวทีอาจารย์จึงบอกว่าให้ทุกคนนั้นไปจัดเตรียมกันว่าจะเล่นละครเรื่องอะไรและใครจะทำตำแหน่งไหนกันบ้างซึ่งหลังเลิกเรียนทุกคนก็มานั่งคุยกันว่าจะเอาอย่างไรกับละครเวทีซึ่งเติ้ลก็เสนอไปว่าพลอยน่าจะเป็นนางเอกเพราะว่าพลอยนั้นน่ารักขณะที่เขากำลังจะบอกว่าเขานั้นขอเป็นพระเอกแต่พวกผู้หญิงก็บอกไปว่างั้นผู้หญิงจะดูเรื่องการละครส่วนพวกผู้ชายก็ไปจัดฉากกันแล้วกันนะเพราะว่าผู้ชายน่ะมีพละกำลังมากแล้วก็ให้นิวแล้วก็เติ้ลเป็นคนคุมการจัดฉากหลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปซึ่งขณะนั้นเองนิวเขาก็รู้สึกปวดที่หัวของเขาเติ้ลจึงถามไปว่าเป็นอะไรนะนิวจึงบอกว่าไม่รู้เหมือนกันจู่ๆก็มีอาการปวดหัวขึ้นมาเติ้ลจึงบอกว่างั้นกลับบ้านกันเถอะในวันต่อมาขณะที่ทุกคนนั้นมาเรียนกันแล้วยกเว้นเพียงแค่นิวเท่านั้นที่ยังไม่มาซึ่งวันนี้เขามาสายเติ้ลจึงถามไปว่าทำไมนิวมาสายล่ะนิวจึงบอกว่าเมื่อคืนเขาฝันร้ายเขาฝันถึงเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่มานั่งทับตัวของเขาแต่เติ้ลก็บอกไปว่าเขาก็ฝันเหมือนกันนะแต่เขาฝันว่าเขากำลัง love scene อยู่กับพลอยอยู่นิวไม่ต้องอิจฉาเขาล่ะและอาจารย์ก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกให้นักเรียนนั้นเปิดหนังสือเรียนหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาตอนเย็นที่ทุกคนนั้นมาซ้อมละครกันละครที่พวกผู้หญิงนั้นเลือกมีชื่อเรื่องว่าสามีตีตราซึ่งนิวแล้วก็เติ้ลก็มาคุยกันว่าละครมันบทเชยมากๆและขณะนั้นเองนิวเขาก็รู้สึกว่ามีนักเรียนชายคนหนึ่งไปยืนอยู่ตรงหลังม่านที่ผู้หญิงกำลังซ้อมละครกันอยู่เขาก็พยายามชี้ให้เติ้ลดูแต่เติ้ลนั้นก็ไม่เห็นอะไรเลยซึ่งเติ้ลก็บอกไปว่าถ้าเกิดว่านิวนั้นไม่เชื่อก็ลองไปดูตรงนั้นเลยก็ได้ว่าคนที่อยู่ด้านหลังนั้นเป็นใคร หลังจากที่พวกเขานั้นเข้ามาดูก็ไม่เจอแต่ขณะที่นิวกำลังจะเดินออกไปเขาก็ถูกใครบางคนมาดึงที่ขาของเขาจนเขานั้นสะดุดล้มเติ้ลจึงบอกว่านี่กลัวจนล้มไปเลยใช่ไหมซึ่งก็ทำให้ทุกคนที่กำลังซ้อมละครอยู่และพลอยก็หัวเราะชอบใจเป็นอย่างมากนิวเขาจึงโกรธเติ้ลและคิดว่าเติ้ลนั้นเป็นคนทำและบอกว่าทำไมต้องแกล้งเขาด้วยแต่เติ้ลก็บอกไปว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำนะเรื่องราวตัดมาตอนหลังจากที่ทุกคนนั้นซ้อมละครเสร็จเรียบร้อยแล้วขณะที่พลอยกำลังจะเดินกลับนิวแล้วก็เติ้ลจึงมาอาสาจะไปส่งพลอยแต่พลอยก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเธอจะไปรอพ่อพ่อจะมารับอยู่ซึ่งขณะนั้นนิวก็หันไปเห็นว่ามีเด็กนักเรียนชายคนหนึ่งยืนอยู่บนตึกเรียนตรงหน้าห้องเรียนของเขาซึ่งขณะที่เขากำลังจ้องมองไปที่เด็กนักเรียนคนนั้นเติ้ลก็พาพลอยเดินออกไปแล้วด้วยความคาใจของนิวนิวจึงวิ่งขึ้นไปบนตึกเรียนแล้วก็เข้าไปในห้องแต่เขานั้นกลับไม่ได้เจอใครแต่ขณะที่เขากำลังจะออกไปจากห้องเรียนจู่ๆก็มีเสียงเคาะโต๊ะดังขึ้นซึ่งนั่นมันไม่ใช่เสียงเคาะโต๊ะแต่เป็นเสียงของเด็กนักเรียนชายคนนั้นที่กำลังโยกโต๊ะให้ขาโต๊ะมันกระแทกกับพื้นอยู่แต่เมื่อนิวนั้นหันกลับมาดูเขากลับไม่เห็นใครเลยแต่ขณะที่เขากำลังจะเดินออกไปจากห้องนี้เขาก็รู้สึกว่ามีใครบางคนมายืนอยู่ที่ด้านหลังของเขาซึ่งนั่นก็คือวิญญาณของเด็กชายคนนั้นนั่นเองเขาได้กำลังจะเอาลิ้นมาเลียที่ท้ายทอยของนิวซึ่งก็ทำให้นิวนั้นตกใจเป็นอย่างมากเขาจึงรีบวิ่งหนีไปซึ่งขณะนั้นก็มีใครบางคนกำลังวิ่งตามเขาอยู่นิวนั้นคิดว่าเป็นวิญญาณเด็กชายคนนั้นแต่ไม่ใช่นั่นเป็นเติ้ลนั่นเองที่ไปส่งพลอยเสร็จเรียบร้อยซึ่งนิวก็บอกกับเติ้ลไปว่าเขานั้นถูกผีหลอกเมื่อกี้แต่เติ้ลก็บอกไปว่าไม่ต้องมาหลอกเขาซ้ำซ้อนหรอกครั้งนี้เขาไม่เชื่อแล้วและเขาก็พาให้นิวนั้นกลับบ้านด้วยกันเรื่องราวตัดมาในวันต่อมาวันนี้นิวเขาไม่ได้มาเรียนหนังสือซึ่งหลังจากเลิกเรียนเติ้ลจึงแชทไปหานิวว่านิวเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมไม่มาเรียนแต่จู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์สั่นดังมาจากใต้โต๊ะของนิวซึ่งเติ้ลก็เอื้อมมือลงไปคลำดูแล้วบอกว่านี่หลอนจนลืมโทรศัพท์เอาไว้ที่โรงเรียนเลยใช่ไหมเนี่ยแต่ขณะนั้นเองก็มีมือของใครบางคนมาจับมือของเติ้ลจึงทำให้เติ้ลนั้นถึงกับสะดุ้งขณะนั้นพลอยก็เดินเข้ามาและถามว่าเติ้ลนั้นเป็นอะไรเธอเพียงแค่ต้องการจะให้เติ้ลยกโต๊ะไปช่วยเธอเปลี่ยนหลอดไฟหน่อยเพราะมันสูงเธอปีนขึ้นไปไม่ถึงเติ้ลจึงบอกว่างั้นเอาโต๊ะของนิวไปก็แล้วกันซึ่งเขาก็อาสายกไปให้หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่โรงละครซึ่งเติ้ลก็ได้เหยียบบนโต๊ะตัวนั้นเพื่อขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟพลอยจึงขอบคุณเติ้ลที่มาช่วยเธอและเธอก็ขอตัวกลับก่อนซึ่งขณะที่เติ้ลนั้นกำลังเปลี่ยนหลอดไฟอยู่จู่ๆวิญญาณของเด็กนักเรียนคนนั้นก็โผล่มาตรงหลังบ้านตรงหน้าของเติ้ลพอดีทำให้เขานั้นตกใจและหล่นลงไปจากโต๊ะจึงทำให้โต๊ะตัวนั้นมันล้มลงเติ้ลจึงได้เห็นว่าที่ใต้โต๊ะมันถูกสลักข้อความมาไว้ว่าตายจากนายวีระและเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่เติ้ลเขาเข้าไปในห้องเรียนแล้วก็เห็นว่านิวกำลังนอนหลับอยู่ตรงโต๊ะของเขา เขาจึงพยายามเข้าไปปลุกแต่นั่นกลับไม่ใช่นิวแต่เป็นวิญญาณของเด็กนักเรียนคนนั้นต่างหากเมื่อเขานั่งเงยหน้าขึ้นมาเขาจึงบอกกับเติ้ลไปว่ามึงแกล้งกูมึงทับที่ของกูมึงต้องตายซึ่งก็ทำให้เติ้ลนั้นตกใจเป็นอย่างมากเรื่องราวตัดมาในวันต่อมาวันนี้นิวได้มาเรียนตามปกติซึ่งวันก่อนที่เขาไม่มาอาจจะเป็นเพราะว่าเขานั้นจับไข้หัวโกรนหลังจากนั้นนิวและเติ้ลก็มาคุยกันเพราะว่าเติ้ลได้มาบอกกับนิวว่าเขาได้ฝันถึงวิญญาณของเด็กนักเรียนชายคนนั้นแล้วซึ่งสิ่งที่เติ้ลได้เห็นในห้องเรียนนั่นคือความฝันของเขานั่นเองพวกเขาจึงคิดกันว่าจะทำอย่างไรดีเพราะว่ามันเป็นวิญญาณตนเดียวกันเลยกับที่ทั้งคู่ได้เห็นเหมือนกันพวกเขาจึงตัดสินใจจะไปถามอาจารย์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อถึงเวลาเลิกเรียนเติ้ลและนิวก็เลยมาถามกับอาจารย์ไปว่าที่โรงเรียนนี้มันเคยเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าพวกเขานั้นถูกผีหลอกแต่อาจารย์ก็บอกว่าอย่ามาเพ้อเจ้อซึ่งนิวก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เขาเอาโต๊ะเรียนนั้นมานั่งเขาก็เจอผีหลอกตลอดเลยอาจารย์จึงถามไปว่าโต๊ะเรียนโต๊ะไหนนิวจึงบอกไปว่าก็โต๊ะเรียนที่มันมีคำว่า I love you สลักอยู่บนโต๊ะซึ่งอาจารย์ก็ยอมเล่าให้ทั้งคู่ฟังว่าในอดีตเจ้าของโต๊ะเรียนนั่นเขามีชื่อว่าวีระซึ่งเขามีโรคประจำตัวจึงไม่มีเพื่อนนั้นอยากเล่นด้วยเขานั้นนั่งคนเดียวที่หลังห้องแล้วก็นั่งเล่นอยู่คนเดียวพูดอยู่คนเดียวหัวเราะอยู่คนเดียวเพื่อนๆก็คิดว่าเขานั้นบ้าแล้วก็ชอบรุมแกล้งเขาเขาก็เหงามากๆที่ต้องเห็นเพื่อนๆนั้นเล่นกันอย่างมีความสุขแต่ตัวของเขานั้นกลับไม่มีใครเลยในวันที่เขานั้นไม่มาเรียนเพื่อนๆกลับมาแกล้งสลักบนโต๊ะของเขาว่า I love you และเมื่อวีระนั้นเข้ามาเห็นเขาก็เข้าไปต่อว่าเพื่อนๆพวกนั้นจนทำให้ถูกพวกมันนั้นทำร้ายเข้าหลังจากนั้นวีระเขาก็ไม่ได้ขาดเรียนอีกเลยเพราะกลัวว่าจะถูกเพื่อนมายุ่งกับโต๊ะของเขาแต่เมื่อเขานั้นฝืนมาโรงเรียนในทุกๆวันจู่ๆโรคประจำตัวของเขานั้นมันก็กำเริบจนทำให้เขานั้นเสียชีวิตไปในที่สุดแต่ว่าหลังจากนั้นเมื่อใครเอาโต๊ะของวีระมานั่งก็มักจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นแต่ก็ไม่ถึงตายอาจารย์จึงถามต่อไปว่าและตอนนี้โต๊ะเรียนนั้นอยู่ที่ไหนซึ่งเติ้ลก็บอกไปว่าอยู่ในโรงละครพวกเขาจึงรีบวิ่งไปที่โรงละครนั่นและพยายามหาโต๊ะที่เติ้ลนั้นเป็นคนยกมาและเขาก็ได้เห็นว่าพลอยกำลังใช้โต๊ะนั้นอยู่และจู่ๆวิญญาณของวีระก็มาปรากฏตัวที่กลางโรงละครและบอกว่าพวกมึงแกล้งกูพวกมึงทับที่กูพวกมึงต้องตายหลังจากนั้นไฟโรงละครก็ดับลงทุกคนจึงพยายามพากันหนีแต่วิญญาณของวีระก็มาโผล่ที่ด้านหลังของม่านจึงทำให้เติ้ลพลอยและนิวที่กำลังจะวิ่งหนีไปก็ได้มาเจอกับควันอะไรบางอย่างที่อยู่ๆก็มาเต็มโรงละครไปหมดซึ่งพวกเขานั้นก็เริ่มสำลักควันนั่นและพยายามจะหาทางออกไปจากที่นี่เติ้ลจึงบอกไปว่าให้ปล่อยเขาไปเถอะพวกเขาไม่ใช่คนแกล้งวีระนะแต่วีระนั้นก็ยังไม่ยอมหยุดแล้วก็ยังพูดคำเดิมว่าทุกคนนั้นต้องตายขณะนั้นเองจู่ๆพลอยเธอก็ถูกวีระนั้นดึงตัวไป นิวจึงบอกว่าอย่าไปทำอะไรพลอย ถ้าจะทำก็มาทำเขาดีกว่า ซึ่งขณะนั้นควันมันก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาจะคิดว่าต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ ไม่งั้นทุกคนนั้นต้องเดือดร้อนกันหมด ขณะที่ทั้งสองกำลังฝ่าหมอกควันไป เขาก็ได้เจอกับตัวนักเรียนตัวนั้นที่มาตั้งอยู่กลางหอประชุม ขณะที่พวกเขากำลังจะเข้าไปทำลายโต๊ะตัวนั้น จู่ๆวิญญาณของวีระก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าของเติ้ลซึ่งเติ้ลก็วิ่งไปหานิว แล้วก็บอกว่าเราต้องหาโต๊ะตัวนั้นให้เจอ ไม่งั้นเราไม่รอดแน่ ขณะนั้นวิญญาณของวีระก็ไปนั่งอยู่บนโต๊ะตัวนั้น และยังพูดคำเดิมๆว่าพวกมึงทับที่กู พวกมึงต้องตาย เติ้ลเขาจึงวิ่งขึ้นไปบนโต๊ะตัวนั้น และให้นิวนั้นเรียกชื่อเขาเดี๋ยวเขาจะวิ่งกลับมาหานิวไม่เจอ แต่ขณะที่นิวนั้นอยู่คนเดียว เขาก็ถูกวิญญาณของวีระนั้นเล่นงาน ด้วยการเข้ามาทำร้ายเขาที่ด้านหลัง แต่ขณะนั้นเองเติ้ลเขาก็ใช้ไฟเผาโต๊ะตัวนั้น จึงทำให้วิญญาณของวีระปวดแสบปวดร้อน แล้วก็สลายหายไปในที่สุด หลังจากนั้นพวกหมอกควันนั้นก็หายไปจนหมด เติ้ลจึงมาบอกกับนิวว่าทีหลังก็อย่าไปหยิบโต๊ะมั่วซั่วอีกละกัน และพวกเขาก็ช่วยพลอยออกไปจากที่นี่ และนิวก็หันไปมองที่โต๊ะของวีระ และบอกว่าอโหสิกรรมให้พวกเขาทั้ง3คนด้วยนะ และหวังว่าวิญญาณของวีระจะหายไปพร้อมกับโต๊ะตัวนี้ และเรื่องราวก็ตัดมาหลังจากเปิดเทอมใหม่ พวกเขานั้นได้ขึ้นม.5 กันแล้ว ซึ่งพลอยเธอก็ได้ซื้อขนมมาฝากทั้งสองคน เพราะว่าเธอนั้นไปเชียงใหม่มาช่วงปิดเทอม เติ้ลจึงถามไปว่าซื้อฝากใครน่ะ พลอยจึงบอกว่าซื้อฝากทั้งคู่นั่นแหละ ซึ่งก็ทำให้เติ้ลนั้นถึงกับเซ็งที่ไม่ใช่เขาคนเดียวที่ได้ ขณะนั้นเองพวกเด็กนักเรียนม.4 ที่เข้ามาใหม่ ก็พากันยกโต๊ะเข้าไปห้องเรียน ตามประเพณีของโรงเรียนที่นี่ ซึ่งขณะนั้นเติ้ลและนิวก็สังเกตว่าโต๊ะที่รุ่นน้องนั้นยกมา เป็นโต๊ะที่ถูกสลักคำว่า I love you ซึ่งนั่นเป็นโต๊ะของวีระนั่นเอง เมื่อปีที่แล้วมันถูกเผาไปแล้ว แล้วมันกลับมาได้ยังไง ซึ่งก็ทำให้ทั้งสองคนนั้นตกใจเป็นอย่างมาก และเรื่องราวบันทึกกรรมในตอนโต๊ะเรียนอาถรรพ์ก็ได้จบลง ซึ่งในตอนนี้เหมือนจะเป็นหนังผีมากกว่านะครับผม เหมือนจะไม่ค่อยใช่บันทึกกรรมนะครับ เพราะว่าพวกตัวละครหลักเนี่ยไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับผม ไม่ได้ต้องมารับกรรมอะไร คนที่น่าจะโดนรับกรรมเนี่ยน่าจะเป็นพวกเด็กนักเรียนที่แกล้งวีรามากกว่า ผมเลยมองว่าตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่สยองขวัญมากกว่าเป็นตอนที่แบบให้ข้อคิดหรือว่าให้เรียนรู้เรื่องเวรกรรมนะครับ เรื่องราวก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ เด็กนักเรียนคนหนึ่งที่มีโรคประจำตัว จนถูกเพื่อนๆทุกคนเนี่ยแกล้ง แล้วก็ไม่มีใครเล่นด้วย สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตไป จนวิญญาณของเขาเนี่ยต้องสิงสถิตอยู่ที่โต๊ะตัวนี้ และถ้าใครมานั่งทับที่ของเขา เขาก็จะเล่นงานทุกคน แต่ว่าเขาก็ยังเป็นผีที่ดีอยู่นะครับ ไม่ได้เอาให้ถึงตายอย่างที่อาจารย์นั้นเล่าให้ฟัง แต่ในตอนจบเนี่ยที่โต๊ะตัวนี้มันกลับมาอีก ผมคิดว่าวิญญาณของวีระยังคงไม่ไปไหน และยังคงอยู่กับโต๊ะตัวนี้ แต่ไม่รู้ว่ารุ่นพี่อย่างเติ้ลแล้วก็นิวเนี่ยจะช่วยอะไรรุ่นน้องได้บ้างหรือเปล่า ทุกคนฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฉันเข้าใจ
ว่าเธอต้องการจะไปไม่มีสิทธิ์ที่คิดจะรั้งเธอไว้ไม่รู้ทำไม เหตุผลที่เธอต้องไป แต่ว่าใจของฉันนั้นมันต้องการเธออ่อนจะวอน